การมีความรู้ ความเข้าใจโลก และชีวิตอย่างครบวงจร เชื่อในหลักของเหตุและผล ตามหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงสอนว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว พ่อแม่มีพระคุณ โลกหน้ามีจริง หรือตายแล้วไม่สูญ เหล่านี้เป็นต้น เมื่อมีความคิดความเชื่อเหล่านี้อยู่ ก็ย่อมมีโอกาสปรับปรุงชีวิต ให้สมบูรณ์ขึ้น ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ดังนั้น ถ้าอยากให้ตัวเราเอง มีสัมมาทิฏฐิมั่นคง ก็ต้องหมั่นนั่งธรรมะ ซึ่ง จะทำให้เกิดดวงปัญญา ในการสอนตัวเราเอง และต้องหมั่นสั่งสมบุญบารมี แสวงหาพระรัตนตรัย ภายในตัวกันให้ได้ ทุกคนนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในนิมิชาดกความว่า หีเนนะพรหมจริเยนะ คัตติเยอุปัชชติ มัชฌิเมนะจะเทวตัง อุตตเมนะวิสุจติ บุคคลเข้าถึงกษัตริย์ด้วยพรหมจรรย์ขั้นต่ำ เข้าถึงความเป็นเทวดา ด้วยพรหมจรรย์ปานกลาง ย่อมบริสุทธิ์ ด้วยพรหมจรรย์สูงสุด พรหมจรรย์ คือการครองชีวิตอันประเสริฐ ซึ่งไม่ได้มีความหมาย เพียงการละเว้นจากเมถุนธรรม อย่างเดียวนะจ๊ะ แต่มีความหมายกว้างถึงสิบอย่างด้วยกัน ตั้งแต่ พรหมจรรย์ หมายถึงการนำทาน ไวยาวัจจะ คือการขวนขวายในเรื่องสั่งสมบุญกุศล การรักษาศีลห้า ก็จัดเป็นพรหมจรรย์ การแผ่เมตตาเป็นประจำ จนเป็นอัปปมัญญา การงดเว้นเมถุนธรรม การยินดีในคู่ครองตนเอง ที่เรียกว่าสัทธารสันโดษ การเป็นผู้มีความเพียรในการเจริญสมาธิภาวนา การรักษาศีลแปด การบำเพ็ญอริยมรรคมีองค์แปด และสุดท้ายคือศาสนา หรือคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมด ซึ่งประมวลรวมลงที่ไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญา ทั้งหมดนี้หมายถึงพรหมจรรย์ทั้งสิ้น ดังนั้น ทุกครั้งที่กล่าวถึงพรหมจรรย์ ก็ต้องใช้ปัญญาพิจารณากันดูว่า ท่านหมายถึงอะไร เช่นธรรมภาษิตที่กล่าวว่า ฝ่ามือของเรา ให้ความสำเร็จทุกอย่าง เป็นที่หลั่งออกของอาหารอันมีรสอร่อย บุญย่อมสำเร็จที่ฝ่ามือของเรา เพราะพรหมจรรย์นั้น แสดงว่า ท่านหมายถึงการให้ทาน แต่กล่าวว่า บุคคลเกิดเป็นกษัตริย์ด้วยพรหมจรรย์อย่างต่ำ เกิดเป็นเทวดาด้วยพรหมจรรย์อย่างกลาง และย่อมบริสุทธิ์ด้วยพรหมจรรย์อย่างสูงสุด พรหมจรรย์ในที่นี้ ท่านหมายถึงการรักษาอุโบสถศีล หรือศีลแปดนั่นเอง สำหรับวันนี้ หลวงพ่อมีตัวอย่างของพระเถระรูปหนึ่ง ที่รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด เพราะอาศัยบุญที่เคยทำไว้ดีแล้วในอดีต กับอาศัยการประพฤติ พรหมจรรย์นี่แหละ ที่ช่วยท่านรอดตาย อย่างอัศจรรย์ และได้เป็นพระอรหันต์ในที่สุด เรื่องราวของท่านจะเป็นอย่างไร เรามาติดตามรับฟังกันเลยนะจ๊ะ พระเถระรูปนี้ ชื่อว่าศีลวะ ในอดีต ท่านได้สั่งสมบุญกุศล อันเป็นอุปนิสัย แห่งพระนิพพานเอาไว้มากมาย ชีวิตในสังสารวัฏของท่าน เป็นอีกชีวิตหนึ่ง ซึ่งถึงความอิ่มตัวในการ ครองเรือน ในชาติหลังๆมานี้ ท่านก็ชื่นชอบชีวิตสมณะมาก เพราะรู้ว่า ชีวิตในเพศภาวะอื่น ไม่มีแก่นสาร หรือไม่สามารถ นำความสุขสงบมาให้ได้ ดียิ่งไปกว่าการบวช ชีวิตสมณะ จึงเป็นทางเลือกสุดท้ายของท่านเรื่อยมา ครั้นมาในสมัยพุทธกาล ท่านบังเกิดเป็นพระโอรส ของพระเจ้าพิมพิสาร มีพระนามสีลวะ เป็นพี่น้องต่างมารดากับพระเจ้าอาชาติศัตรู ครั้นทรงเจริญวัย ท่านก็ถูกพระเจ้าอชาตศัตรู หาทางกำจัด เพราะถูกพระเทวทัตยุยงว่า ถ้ามีน้องชายอยู่ ก็จะเป็นผู้ขัดขวางการครองราชย์ จึงต้องการจะปลงพระชน โดยมีรับสั่งให้ขึ้นนั่งบนช้างตกมัน เนื่องจากพระกุมารไม่ทราบว่าเป็นช้างตกมัน ครั้นขึ้นไปนั่ง ช้างก็แสดงอาการโมโหร้าย ร้องโกนจนาด วิ่งไปตามท้องถนน และพยายามที่จะใช้งวงจับพระกุมาร ฟาดพื้นให้ตาย แต่ก็ทำอะไรศีลวกุมารไม่ได้ ในขณะนั้น พระบรมศาสดา ประทับอยู่วัดพระเชตวันแคว้นโกศล ทรงเห็นศีลวะกุมาร กำลังตกอยู่ในอันตราย อีกทั้งทรงเห็นด้วยพุทธญาณว่า นี่คือบุคคล ผู้มีบุญญาธิการมาเกิด จึงมีพุทธบัญชา ให้พระมหาโมคคัลลานะ เหาะไปแคว้นมคธ เพื่อนำศีลวกุมารมา พระเถระได้เหาะ ไปนำศีลวกุมาร พร้อมด้วยช้างตกมันมาด้วยฤทธิ์ พระกุมารลงจากช้าง ได้ถวายบังคมพระพุทธองค์ด้วยจิตเลื่อมใส พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงธรรมที่เหมาะแก่อัธยาศัยของพระกุมาร ให้รู้จักอภัย ระงับการฆ่า ด้วยการให้อภัย ไม่ให้จองเวรจองกรรมกันต่อไป ครั้นพระกุมารฟังธรรมแล้ว ได้ความศรัทธา เลื่อมใส ในพระรัตนตรัยมากขึ้น จึงได้ขอบรรพชาเพื่อประพฤติพรหมจรรย์ เมื่อบวชแล้ว ก็ตั้งใจปฏิบัติธรรมอย่างเอาชีวิต เป็นเดิมพันทีเดียว เพราะเพิ่งผ่านความเป็นความตายมาหยกหยก ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ ด้วยการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ และบำเพ็ญเพียรอย่างไม่ลดละ ไม่นาน ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ นับว่าเป็นผู้เข้าถึงพรหมจรรย์ขั้นสูงสุด ของชีวิตในสังสารวัฏ หมดเยื่อใยในเรื่องโลกโลกอีกต่อไป ฝ่ายพระเจ้าชาติศัตรู ก็ทราบว่าพระอนุชาบวชแล้ว แทนที่จะทรงให้อภัย กลับทรงรับสั่งให้ทหาร ตามไปฆ่า พลทหารก็ได้แอบเข้าไปถึงกุฏิ ที่พักของพระเถระ เนื่องจากเห็นผ้าเหลืองแล้ว ยังรู้สึกยำเกรง พอมีหิริโอตตัปปะอยู่บ้าง จึงตั้งใจจะกราบขอขมาโทษเสียก่อน แล้วค่อยปลงพระชนทีหลัง ฝ่ายพระเถระนั้น ไม่ได้หวั่นไหวต่อมัจจุราชแม้เพียงเล็กน้อย เพราะชนะความตายได้แล้ว ท่านสนทนาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสว่า เราน่ะมีคนเดียว แต่พวกท่านมากันหลายคน พวกท่านอย่าได้ด่วนลงมือฆ่าเราเลย ไม่ช้าก็เร็ว อันตัวเรานี้ก็ต้องตายอยู่แล้ว เอาว่าพวกท่านฟังธรรม ให้สบายใจเสียก่อน แล้วค่อยลงมือฆ่าเขาแล้วกันนะ พวกทหารเห็นว่า อย่างไรเสีย พระเถระก็หนีไม่รอดคมดาบอยู่แล้ว จึงตายใจ ได้นั่งลงฟังธรรมจากพระเถระ ครั้นฟังไปเรื่อยๆ จิตก็เริ่มอ่อนโยน เห็นทุกข์และโทษในการฆ่า ว่าจะทำให้ไปเกิดในมหานรก ทุกข์ทรมาน แสนสาหัสอย่างไรบ้าง จึงกราบขอขมาโทษ แล้วตัดสินใจขอบวชกับพระเถระทันที พระเถระครั้นบวชให้แล้ว ก็ได้ยกเรื่องศีลมาแสดงให้ลูกศิษย์ ฟังต่อว่า ท่านทั้งหลายพึงศึกษาศีล ในศาสนานี้เถิด ศีลที่บุคคลศึกษาดีแล้วสั่งสมดีแล้ว ย่อมนำสมบัติทั้งปวงมาให้ในโลกนี้ นักปราชญ์เมื่อปรารถนาความสุขสามประการ คือความสรรเสริญ ความปลื้มใจ เมื่อรับไปแล้วได้ความบันเทิงในสวรรค์ พึงรักษาศีลด้วยว่า ผู้มีศีล มีความสำรวมย่อมได้มิตรมาก ส่วนผู้ทุศีล ประพฤติแต่บาปกรรม ย่อมแตกจากมิตร นรชนผู้ทุศีล ย่อมได้รับการติเตียน และการเสียชื่อเสียง ส่วนผู้มีศีล ย่อมได้รับการสรรเสริญ และมีชื่อเสียงในกาลทุกเมื่อ พระเถระได้แสดงธรรมให้พระใหม่ฟัง โดยมุ่งประเด็นไปที่ เรื่องศีลเป็นหลัก เราต้องการให้พระใหม่ ได้ศึกษาคุณและอานิสงส์ของศีล ซึ่งเป็นพรหมจรรย์ขั้นต้น ที่สำคัญของความเป็นพระแท้ เป็นสมณะแท้ ผู้บริสุทธิ์กาย วาจา และใจอย่างแท้จริง ศีลของพระนั้น ถ้ารักษาได้ดี ก็จะทำให้ได้บุญมาก ถือว่ามีมากกว่าฆราวาสหรือสามเณร หลายเท่า ซึ่งนอกจากจะทำให้ตนได้รับประโยชน์สูงสุด คือการได้บรรลุ มรรคผลนิพพานอันเป็นพรหมจรรย์ ขั้นสูงสุดแล้ว ก็จะทำให้บุคคลรอบข้าง พลอยได้รับความเย็นกายเย็นใจไปด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของศีลกับพรหมจรรย์ ว่ามีความหมายแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ลูกๆทุกคนก็คงพอจะเข้าใจกันบ้างแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น ให้ทุกท่าน หมั่นประพฤติพรหมจรรย์กันให้ดี แม้ว่าเราไม่ได้ออกบวชเป็นบรรพชิต แต่ก็มีสิทธิประพฤติพรหมจรรย์ได้เหมือนกัน เพียงแต่ชีวิตในเพศสมณะ มีโอกาสที่จะประพฤติพรหมจรรย์ ได้บริสุทธิ์บริบูรณ์มากกว่า ชีวิตฆราวาสผู้ครองเรือนทั้งหลาย ตั้งแต่ประพฤติพรหมจรรย์ ในเรื่องทาน ไวยาวัจจะศีลห้า อัปปมัญญา เมถุนวิรัต สทารสันโดษ วิริยะ รักษาอุโบสถศีล บำเพ็ญอริยมรรค และศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แตกฉานทั้งในเรื่องศีลสิกขา จิตสิกขาและปัญญาสิกขา ดังนั้นให้ลูกๆทุกคน หมั่นรักษาศีลให้บริสุทธิ์ และมุ่งมั่นประพฤติพรหมจรรย์ จนถึงแก่นธรรม คือได้บรรลุมรรคผลนิพพานกันให้ได้ทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตากไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิ ท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์